เคยถาม ตัวเองว่า เราเกิดมาทำไม เพราะชีวิตของมนุษย์นั้น บางครั้ง เหมือนเรา เจอกับมรสุมร้าย บางครั้ง เหมือนเราพบเจอ แต่สิ่งที่ดีๆ ทำไมจิตใจของเรานั้น จึงได้ไหลหลง ไปตามอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา หรือว่าโลภโกรธหลง เราเกิดมา เพื่อมารับรู้อารมณ์เหล่านี้ แล้วเราก็ติด ในอารมณ์เหล่านี้ โดยที่บางครั้ง เราไม่เคยคิดจะแก้ไข ให้ตัวเราเองเลยว่า เราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ก็เป็นเพราะว่าเรานั้น ยังปล่อยให้ อารมณ์หรือความคิดทั้งหลายนั้น มาอยู่เหนือ จิตใจของตัวเราเอง ถามตัวเองอีกว่า ถ้าเรายอม ตกเป็นขี้ข้า ของกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ เราก็จะมีแต่ความทุกข์ ความสุขที่แท้จริงนั้น เราจะไม่รู้จักเลยว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น อยู่ตรงไหน ไอ้สุขที่เราได้พบได้เจอกัน มีความสนุกสนานเฮฮา ผลสุดท้าย ความสุขนั้นก็ต้องหายไป เมื่อพวกเราต้องจากกัน สิ่งสำคัญที่สุด บางครั้งบางคราว ก่อนที่เราจะสอนคนอื่นนั้น เราต้อง สอนตัวเราเองเสียก่อน คือต้องรู้ว่า สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนเป็นความสุขที่จริง สิ่งไหนเป็นความสุขที่หลอก และสิ่งไหน คือความทุกข์ ถ้าเรามองเห็นสัจธรรม ตามความเป็นจริงในโลกนี้แล้ว เราจะเห็นว่าโลกใบนี้ ไม่มีอะไร จีรังและยั่งยืน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะมันตกอยู่ในอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เมื่อพวกเราเกิดมาแล้ว ขอให้เราลองมอง หรือลองถามตัวเราเองว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อสนองตัณหากิเลสทั้งหลายทั้งปวง หรือเราเกิดมา เพื่อจะลดชาติในการเกิดเป็นคน ในการเกิดเป็นมนุษย์ คือการประพฤติปฏิบัติ ให้จิตใจของเราสงบ และเกิดเป็นตัวปัญญา คือความรู้แจ้งแทงตลอดในหลักธรรม และมีมรรคา เป็นหนทาง ที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ ถ้าเรา ลองประพฤติปฏิบัติ ในหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะรู้ตาม เหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้แจ้งแทงตลอดแล้วนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้ เราทำดีแล้วหรือยัง เราเกิดมาเพื่ออะไร ลองถามใจตัวพวกเราดู